ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชานุมาน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา สกลกลุ่มสามเหลี่ยมมรกตเกม ครั้งที่ 8 สปิริต มิตรภาพ สามัคคี ณ สนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกก่ง จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรวิชาการทำซองใส่กระดาษทิชชู่ และวิชาการทำไม้กวาดทางมะพร้าว ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลชานุมาน จัดกิจกรรม ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้า ณ บ้านหินสิ่ว และบ้านนาสีดา ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชานุมาน ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชานุมาน วันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สนามสอบโรงเรียนชานุมานวิทยาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชานุมาน เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาสกลอีสานเกม ครั้งที่ 8 ณ สนามกีฬาราชพฤกษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยมีนางสาวธิติพร พุทธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชานุมาน กิจกรรม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย นางสาวพิลาวัลย์ชุมนุม นำนักศึกษา ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมการตอบแข่งขัน ปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และการแข่งขัน ประกวดคลิปวิดีทัศน์ ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมปทุมราช สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรม งานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันทหารผ่านศึก ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ สำนักงานนิคมเกษตรทหารผ่านศึกชนุมาน อำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมประชุม หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปลัดอำเภอ กำนัน และผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอชนุมาน เข้าร่วมกิจกรรม รณรงค์ สร้างการรับรู้การป้องกันแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่ การเกษตร และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 Kick Off ชนุมาน ณ โรงเรียนชนุมานวิทยาคม เข้าร่วมประชุม เตรียมการจัดงานประเพณียักษ์คุ จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมยักษ์คุ ชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอชนุมาน กิจกรรม พัฒนาบุคลากร เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอชนุมาน อำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต ต่อยอดนวัตกรรมทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีนางสาวธิติพร บุธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดโครงการ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนุมาน ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ขอบคุณค่ะ